ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม ครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะแล้วก็แมนยูเราเกมสุดท้ายของฤดูกาลก็ ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังครับเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไปได้ สองประตูต่อหนึ่งนะฮะโดยที่มันเป็น สอง ช่วงเวลานะสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเพราะว่าช่วงที่แมนยูโดนนำ หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาเสียจุดโทษให้กับฟูแล่มเนี่ยแมนยูดูเล่นแบบเหนื่อยๆนะฮะแล้วก็เกมรุกยังดูขาดขาดเกินๆนะจนกระทั่งแบบ เด เค อาร์ ครับต้องขอบคุณเลยเซฟจุดโทษลูกนั้นเอาไว้ได้แล้วหลังจากนั้นคือตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย เกมเป็นของแมนยูเลยแม่งมีแรงฮึดเล่นได้ดุดันฮะเกมรุกเนี่ย ตัวริมเส้นจัดจ้านฮะแล้วก็เกมจ่ายบอลตัดทะลุตรงกลางเข้าหากรอบเขตโทษของฟูลแลมเนี่ยทำได้ค่อนข้างบ่อยนักเตะวิ่งหาตำแหน่งพื้นที่ว่างกันได้ดีแล้วก็ หาโอกาสยิงได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ได้มาสองประตูครับจากครึ่งแรกที่ได้ซานโชตีเสมอไปและครึ่งหลังมาได้จากบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับผมก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแม้ว่าจะมีการ rotation นักเตะในหลายๆตำแหน่งแต่ก็อย่างที่เทนฮากบอกแหละว่าอยากจะชนะในทุกๆเกมที่ลงการแข่งขันแล้วก็ทำได้ในเกมสุดท้ายต่อหน้าแฟนบอลในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับก็เลยทำให้ Nohn United เราก็คว้าอันดับสามได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกร่วมกับนิวคาสเซิลที่ได้อันดับสี่แล้วก็แชมป์แล้วก็รองแชมป์อย่างแมนซิตี้แล้วก็ทางอาร์เซนอลนะฮะส่วนผลสรุปอื่นๆนะครับผมลิเวอร์พูลได้ที่ห้าครับเกมสุดท้ายเสมอกับเซาแธมป์ตันไป สี่สี่ โหยิงกันโคตรเยอะเลยนะฮะก็ลิเวอร์พูลได้ที่ห้าไบรตันก็ได้ที่หก สองทีมนี้กอดคอกันไปยูโรปาลีกฮะแล้วก็แอสตันวิลล่าที่นัดสุดท้ายเนี่ยก็เอาชนะทางไบรตันเนี่ยแหละได้ สองหนึ่ง ก็เลยทำให้วิลล่าได้ไปยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมส่วนทีมที่ต้องตกชั้นสามทีมนะกลายเป็นว่าเซาแธมป์ตันที่ตกไปทีมแรกครับแล้วก็สองทีมที่ร่วงตามลงไปก็คือลีดส์ยูไนเต็ดที่นัดสุดท้ายแพ้ให้กับสเปอร์ไป หนึ่งสี่ ส่วนเลสเตอร์ที่แม้ว่าจะเอาชนะ เวสต์แฮมได้ สองหนึ่ง แต่ก็ไม่เพียงพอครับเพราะว่าเอเวอร์ตันครับดันเปิดบ้านเอาชนะทางบอร์นมัธได้ หนึ่งศูนย์ ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันจบเลยทันทีครับก็เป็นเอเวอร์ตันทอฟฟี่สีน้ำเงินอยู่รอดส่วนจิ้งจอกสีน้ำเงินกับยูงทองก็ร่วงตกชั้นไปว่ากันใหม่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้านะครับผมส่วน การไป บอลยุโรปเนี่ยยังเหลืออีกหนึ่งที่นั่งของลีกอังกฤษครับนั่นก็คือเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ตอนนี้เข้าชิงยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมก็ถ้าได้แชมป์ขึ้นมาปีหน้าก็จะเป็นโควต้าพิเศษไปเล่นยูโรปาลีกนะครับผมโหถือว่าปีนี้ทีมจากอังกฤษนี่อาละวาดทั่วฟุตบอลยุโรปเลยนะฮะทุกถ้วยนี่ทีมจากอังกฤษนี่ไปได้ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับผมในขณะที่น้องใหม่ที่เลื่อนชั้น มาแทน สาม ทีมที่ตกชั้นไปก่อนหน้านี้นั่นก็คือเบอร์ลี่ครับที่ได้แชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพไปแล้วก็รองแชมป์อย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ทีมที่ชนะเพลย์ออฟมาได้นั่นก็คือลูตันทาวน์นั่นเองครับจะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้านะครับผมก็น่าจะสนุก แบบสุดๆไปเลยฮะในฤดูกาลถัดไปเพราะเชื่อว่าการลุ้นแชมป์แมนซิตี้ผมว่าน่าจะมีคู่แข่งมาเพิ่มอีกหลายทีมอะผมว่าลิเวอร์พูลก็น่าจะกลับมาได้เชลซีก็น่าจะดีขึ้นอาร์เซนอลก็น่าจะพัฒนาขึ้นไปอีกครับนิวคาสเซิลก็แข็งแกร่งไบรตันก็โอเคฮะแล้วแมนยูเราผมเชื่อว่าก็น่าจะพัฒนาทีมขึ้นไปได้อีกเมื่อเทียบจากฤดูกาลนี้นะครับผมก็ ฤดูกาลนี้แมนยูเราเกมรุกเนี่ยโอกาสเยอะแต่ว่าการจบสกอร์ยังไม่เฉียบคมเกมรับยังเสียประตูแม้ว่าเราจะได้ clean sheet เยอะนะ เดเคอาได้ถุงมือทองคำเนี่ย แต่ว่าเวลาเสียประตูทีนึงก็ชอบเสียเยอะชอบแพ้เยอะนะแต่ว่า ถ้าเสียประตูน้อยๆรักษาผลการแข่งขันได้เนี่ยผมว่าน่าจะดีขึ้นในฤดูกาลหน้านะครับผมก็ต้องดูว่าฤดูกาลแอบช่วงซัมเมอร์ที่เนี่ยเชื่อถึงนี้แมนยูจะได้ใครเข้ามาเสริมทีมแล้วก็ใครจะต้องที่จะต้อง หลุดออกจากทีมไปใน ซีซั่นที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมแต่ว่าฤดูกาลนี้ แมนยูเรายังไม่จบนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับวันเสาร์สามทุ่มนะครับผมก็จะเป็น FA Cup นัดชิงชนะเลิศแมนยูจะเจอกับแมนซิตี้ที่เวมบลีย์นะครับผมก็สนามเป็นกลาง เทียบฟอร์มซิตี้ดีกว่าแมนยูอยู่แล้วแหละแต่ว่าเกมมันนัดเดียวจบอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ผมเชื่อว่าเทนฮากก็คงจะวางแผนสู้กับแมนซิตี้ได้แน่นอนนะครับผมดังนั้นอย่าเพิ่งกาหัว Nohn United ออกจากการลุ้นแชมป์ FA Cup นะครับผมก็ ค่อยว่ากันในรายละเอียดนะครับผมว่าแมนยูจะสู้กับแมนซิตี้ได้หรือเปล่าในสัปดาห์หน้านะฮะ